สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะเดินหน้าเพื่อสร้างกระบวนการสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ความเสี่ยงของเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันยังดูแล้วมีความเสี่ยงสูงมากนะคะวันนี้เกิดเหตุระเบิดรถยนต์ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะมีผู้เสียชีวิตไปหกราย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมีเหตุนายทหารพรานถูกสังหารเสียชีวิตไปสี่นายนะคะที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีวันนี้กองทัพภาคที่สี่และตำรวจปฏิบัติการจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวบตัวผู้ต้องหาที่เป็นสมาชิกหกคนของกลุ่ม อาร์ เค เค ไว้ได้หนึ่งในหกยอมรับสารภาพนะคะว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารทหารพรานค่ะ ผู้ต้องหาที่ยอมรับว่าเป็นสมาชิก อาร์ เค เค หนึ่งในหกคนที่ถูกควบคุมตัวรับสารภาพระหว่างการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทหารพรานสี่นายจากกรมทหารพราน สี่สิบเอ็ด ถูกผู้ก่อเหตุความไม่สงบจำนวน สิบหก คนใช้รถกระบะสามคันลอบทำร้ายบนถนนสายมายอปาลัสในเขตอำเภอมายอเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ต้องหารายนี้ยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารทหารพรานหนึ่งนายโดยใช้ปืน เอ็ม สิบหก ที่ปล้นมาจากทหารในการปฏิบัติการและนั่งอยู่ที่ท้ายรถกระบะคันที่สอง จากนั้นกระโดดลงจากรถกระบะเพื่อถอดเสื้อเกราะจากทหารพรานหลังถูกยิงเสียชีวิต ผู้ต้องหาสมาชิกกลุ่ม อาร์ เค เค แสดงความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยอมรับว่าเป็นปฏิบัติการครั้งแรกหลังถูกคัดเลือกให้เป็นสมาชิก อาร์ เค เค แต่ได้ขอบคุณตำรวจที่ไม่ใช้วิธีวิสามัญฆาตกรรมขณะเข้าควบคุมตัว หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลการสอบสวนซึ่งทั้งหมดรับสารภาพว่ามีหน้าที่แตกต่างกันไปตั้งแต่ขับรถดูต้นทางและร่วมทำร้ายเจ้าหน้าที่โดยผู้ปฏิบัติการทั้งหมดถูกนำมาจากห้าอำเภอใกล้เคียงและรวมตัวกันที่มัสยิดฉะลงบ้านบือราแงของอำเภอมายอในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมก่อนปฏิบัติงานในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม